ไวตามินยูเนี่ยมันเป็นชื่อ trademark ของเรานะครับที่บริษัทเราเนี่ยจดเอาไว้นะครับไวตามินยูเนี่ยเป็นสารสกัดที่ได้จากเขาเรียกว่า cabbage cabbage เนี่ยเป็นพวกเกี่ยวกับกะหล่ำนะครับเป็นพืชตระกูลกะหล่ำทั้งหลายแหละซึ่งมันจะมีสารตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่า L-methionine นะครับตัวนี้เนี่ยเราเรียกไวตามินยูดีกว่าเพราะมันเรียกง่ายกว่านะครับตัวนี้เนี่ยจะไปช่วยสมานแผลนะครับในกระเพาะอาหารในพวกเขาเรียกว่าเนื้อเยื่อที่มีลักษณะเป็นเมือกนะครับเช่นเนื้อเยื่อที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยสามารถไปลดการอักเสบได้นะครับไปสมานแผลได้แล้วก็ไปเชื่อมเนื้อเยื่อให้มันเกิดใหม่อย่างมีสุขภาพดีได้นะครับก็เลยเอามาใช้ใน ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในระบบทางเดินอาหารนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถไปใช้นะครับที่เมืองนอกที่ต่างประเทศเนี่ยใช้เป็นตัวสารอาหารหลักที่นำมาใช้ในการรักษาเกี่ยวกับมะเร็งลำไส้แล้วก็มะเร็งกระเพาะอาหารด้วยนะครับที่ในต่างประเทศในเมืองไทยตอนนี้เอามาใช้ในรูปแบบของอาหารเสริมนะครับเพื่อลดการอักเสบในลำไส้กระเพาะอาหารนะครับรวมทั้งการส่งเสริมสุขภาพโดยทั่วไปที่เกี่ยวกับอาหารการกินครับ